โห นี่นะ นิดเดียวนะครับ กลับไปที่สนามหนึ่งครับตอนนี้ก็โอ้โหนี่นะฮะสมองล้วนๆครับสำหรับทีมมโนรุ่งเรืองทรัพย์นะครับ ตอนนี้ก็กำลังขับเคี่ยวกันอย่างสนุกสนานนะฮะสำหรับสนามที่หนึ่ง สโมสรตำรวจปี สนามสองครับโอ้โห
ไอ้ตัวเล็กตัวเล็กมีปากกาไหม ไปหาปากกาไปหน่อยครับ เอามาให้แท่งหนึ่ง
ขอบคุณการไลฟ์สดจากนะครับ Facebook Live ด้วยนะ จากพี่บาร์บี้นะครับขอบคุณ ไลฟ์สดสโมสรตะกร้อทุกรูปแบบ ขอบคุณ สปอนเซอร์หลักทุกท่านนะฮะที่มาเป็นสปอนเซอร์สนับสนุน การแข่งขันตะกร้อของเราในวันนี้ด้วยนะครับผม โอ้โห ลูกนี้ นี่แหละครับ ตะกร้อคู่นะฮะเสน่ห์ของตะกร้อคู่เป็นอย่างนี้นะครับ คือลูกเล่นนี่ก็หลากหลายนะฮะ ขึ้นอยู่กับว่านะครับ IQ ล้วนๆนะครับ พรนัดดาเป็นฝ่ายส่งครับหนองโพเปิดขึ้นมาลูกนี้ หนองโพลูกนี้ทำไมครับนี่แหละฮะโอ้โห ขึ้นรถไม่ทันครับลูกนี้
ครับผม เรามาชมเกมการแข่งขันครับในสาย
ถือว่าเป็นลูกช็อตนะฮะ
B นะครับก็เสื้อสีขาวครับทีม
รอดบล็อกลงเลย
หมูทะนะครับ หนองโพหมูทะนะครับ ก็เป็นนัดที่2แล้วนะครับส่วนทางด้านเสื้อน้ำเงินครับพรดาเป็นนัดแรกนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะเพิ่งไปไหนนะ
นะครับแก้สถานการณ์ได้ดีนะ โอ้โหลูกนี้การจะได้เร็วนะครับ นิดเดียวนะครับ ถือว่าความคิดดีนะฮะ แต่ว่าการทำไม่เป็นไปตามที่คิดนะครับ
ไอตัวเล็ก
ก็ถือว่าคิดได้ดีนะฮะลูกนี้
เอา ไอ้นี่
ถ้าคิดได้ก็ทำได้ก็ถือว่าเป็นแต้มนะครับ
ไปให้
เป็นฝ่ายเสิร์ฟของหนองโพครับ
ให้คนที่ประกาศอยู่นะบอกว่าสนามที่หนึ่งที่กำลังแข่งอยู่เสื้อสีลายน้ำเงิน
สำหรับแฟนๆตะกร้อนะครับใครที่ยังไม่ทานข้าวนะครับตอนนี้ก็
ชื่อนะ เปลี่ยนชื่อสโมสรตำรวจ
12 นาฬิกาเที่ยงตรงนะครับ
เป็น PS น้องกดฟูด
เรียนเชิญที่
ไปบอกเขานะ
ครัวหนองบัวคาเดมี่นะครับวันนี้เรามีบริการอาหารเครื่องดื่มทุกชนิดนะครับให้ทุกท่าน
ชื่อ เขาเปลี่ยนชื่อนะ เปลี่ยนชื่อเป็น PS น้องกดฟูด ไป
ได้ลิ้มลองนะครับได้
บอกคนภาค
ลิ้มรสชาตินะครับ
นะยืมเขามาหรือว่าไง
โอ้ยหอมห่วยๆมาอยู่กับโนเรียนเรื่องกินมา เตะดังทวนๆ
โอ้เอาไว้นี่แหละเอาไว้เขียน ไปบอกคนภาคหน่อย เปลี่ยนชื่อทีม เอาละครับคะแนนตอนนี้อยู่ที่6-10นะครับ ฝั่งนู้นนะครับมีเจ้าก๊อฟครับสรศักดิ์เทาศิริครับหรือว่าสอนั่นเองครับ แล้วก็มีทางด้านเจ้าแฮกบางใหญ่นะครับ ส่วนทางนี้มีทางด้านพายุสักน้อยครับเปิดหัวให้กับทางด้านเอกชันชัยครับขึ้นมาจังหวะนี้ลูกทำติดบล็อกเอาละครับแฮกยังเก็บไม่ได้ครับลูกนี้แฮกต้องเล่นเองครับโอ้โห เตะไม่ไปครับจังหวะนี้ครับต้องแก้ไขจังหวะนี้ทำให้ลำบากครับ บอกแล้วใช่ไหมPS หนองกดฟูดจากนครสวรรค์ จากจังหวัดนครสวรรค์นะ จากจังหวัดนครสวรรค์ PS หนองกดฟูด ลูกเสือของเอกชาญชัยครับในเซตที่หนึ่งนะครับตัวนี้ เป็นการแข่งขันในเซตแรกอยู่นะครับ เอาละครับลูกเสือของเอกชาญชัยเสือไปยังเปิดได้ครับจังหวะนี้ครับแฮกบางใหญ่ขึ้นมาสรศักดิ์เทาศิริเตะอัดบล็อกของพายุสักน้อยออกไปครับ แหมลูกทำนี้ต้องถือว่าเด็ดขาดทั้งคู่นะครับ เจ้าก๊อฟนะครับฝั่งนู้นครับ โอเคขอบใจมาก เอาละครับดูนี้แฮกโชว์ขึ้นมาโอ้โหเตะดีบล็อกเลยครับ ทางด้าน ลูกทำลูกนี้ครับถือว่าเด็ดขาดครับ คะแนนอยู่ที่5-9นะครับลูกเสิร์ฟของเจ้าก๊อฟครับสรศักดิ์เทาศิริเสิร์ฟมายังเปิดหลังเท้านะครับเอกชาญชัยลูกนี้พายุให้กับเอกโอ้โหเตะได้เฉยเลยครับท้ายกลางคอร์ดนะครับลูกนี้ครับ
เอาละครับสำหรับสนามหนึ่งนะครับผมเป็นทีม PS หนองกรดพุทธนะฮะจากนครสวรรค์นะครับผม เปลี่ยนชื่อจากสโมสรตำรวจบีนะครับมาเป็น หนองกรดฟู้ดนครสวรรค์นะครับ ตอนนี้กำลังขับเคี่ยวกันระหว่างนะครับมนุษย์รุ่งเรืองทรัพย์
แล้วก็เปิดมายังเก็บได้ครับทางด้านเอกชาญชัยลูกนี้พายุสักน้อยโอ้โห จังหวะขึ้นฟาดเร็วครับแม่ได้แต้มไปครับสรศักดิ์เทาศิรินี้บล็อกไม่อยู่เลยครับ ทีมพระชัยลงตอนไหนครับทีมพระชัยลงแล้วนะครับทีมพระชัยนั้นเป็นการอยู่ในสาย A นะครับ พระชัยแพ้ให้กับกอเคฟาร์มไปนะ กอเคฟาร์มชนะไป2-0 เซตนะครับ ในการแข่งขันในนัดแรกของทีมพระชัยนะ ยังเหลืออีกหนึ่งนัดนะครับในการเจอกับทีมหนู6นะครับ เอาละครับสรศักดิ์เทาศิริครับเสิร์ฟมาในเซตที่1อยู่ครับเสิร์ฟมาครับพายุเปิดเอกชาญชัยกับพายุ
ครับถึงน้องโพครับโอ้โห
ลูกนี้เตะหายครับพายุศักดิ์น้อยครับ
นี่ฮะ
แน่นอนจริงๆครับลูกทำของ
จอมผิวแห่งภาคอีสานนะครับนี่ผิวมากครับ
ทางด้านพายุครับ แล้วก็จบเกมการแข่งขันในเซตที่1ครับ
เราทำการแข่งขันเซตละ15แต้มนะครับ
ชัยชนะครับตกเป็นของทีมหนองโพหมูท้าครับถ้าชนะแบบนี้ก็จะผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมหรือว่ารอบน็อกเอาท์เป็นที่หนึ่งของสาย
เซตละ 15แต้มนะครับ
B เลยนะครับสำหรับทีมหนองโพหมูท้าครับ
สำหรับการแข่งขันของเรานะครับเราจะทำการแข่งขันในเซตละ
คุณกิติศักดิ์ บอกว่า FC พายุครับ
15แต้ม
ที่0-2นะครับลูกเสิร์ฟของเจ้าแฮกนะครับ เสิร์ฟไปลูกนี้เอกชันชัยครับจับ 1-2 โชงเองกินเองครับโอ้
ดูครับ โอ้โห ชงเองกินเอง
สุดยอดจริงๆครับจังหวะขึ้นทำแล้วก็ลงมานี้ใช้มือค้ำมือเดียวด้วยนะครับ
สุดยอดครับลูกนี้ ถือว่าทำได้ดีฮะเป็นการแก้สถานการณ์เฉพาะตัว
เอกชัยภูมิครับ
การแก้เกมของแต่ละทีมนะครับ
เอาละครับ ติดตามเสมอครับพี่พายุคุณลินคอนเอสเปอร์ครับผม1ไลค์ 1แชร์ครับคุณกิติศักดิ์ว่า
นี่เสน่ห์ของตะกร้อคู่เป็นอย่างนี้นะครับ
FC พี่พายุครับ
ตรงนี้เสิร์ฟมาครับ
เอาละครับลูกชงขึ้นมาหน้าตาข่ายสรศักดิ์เทาสิริแต่หยอดคืนครับเจ้ากอล์ฟครับ
นี่ฮะ สมองล้วนๆนะครับ
ลูกนี้ครับทำได้ดีครับ2ครับหมายเลข2ครับ
ถือว่าจัดระเบียบร่างกายได้ดีนะ
เก่งมีเตะไหมครับคุณอู๋พงศธรเก่งชนะแมตช์แรกไปแล้วนะครับเก่งบอลน้อยแล้วก็เจ้าตังนะครับ เอาละครับคะแนนอยู่ที่2-3ครับเสิร์ฟติดเน็ตครับลูกนี้ เซตแรกนี้เป็นเสื้อสีขาวครับหนองโพบูท่าชนะไปได้ก่อนนะครับ
ไปสนามที่หนึ่งครับ มาดูดวงเรืองทรัพย์เป็นฝ่ายส่ง
คะแนนอยู่ที่3-2นะครับ
สนามที่หนึ่งก็ไม่ธรรมดาครับขับเคี่ยวกันมา
ดูลูกเสิร์ฟอ้าว เป็นคะแนนของทีมหนองโพบูท่าครับเจ้าแฮกหลุดครับในช็อตนี้ครับโอ้โห
สูสีนะครับ สำหรับน้องกรบฟูดนะครับจากนครสวรรค์ก็ เป็นทีมที่น่าจับตามองอีกหนึ่งทีมนะครับ
2-4แต้มครับ ลูกเสิร์ฟของ ก๊อฟเสิร์ฟไปพายุเปิดหัวให้กับทางด้านโอ้โหชาญชัยครับ จังหวะโชว์ของเอกชาญชัยให้กับพายุสังน้อยครับ
นี่แหละครับเสน่ห์ตะกร้อคู่นะครับสามารถทำได้ทั้งสองหน้านะฮะ
คุณจักรเพชรปิจุไลบอกว่าแอด ครับรางวัลแชมป์เท่าไหร่ครับถึงดึงดูดนักเตะอาชีพนักเตะเดินสายมาแข่งครับ เงินรางวัลไม่เท่าไหร่ครับ 10,000 บาทนะครับ สำหรับแชมป์นะครับแล้วก็รองแชมป์ก็อยู่ที่
โอ้โห
5,000 บาทนะครับแล้วก็อันดับ3ร่วมนะครับทีมละ 2,500 นะครับ
นี่ครับบางครั้งไม่จำเป็นต้องฟาดนะฮะบางครั้งนะครับ
แต่ว่าที่สำคัญนะครับก็คือชิงถ้วยเกียรติยศนะครับของผู้จัดการตะกร้อทีมชาติไทยนะครับ
สิ่งไหนที่สามารถทำแต้มได้นะครับก็ได้ทุกรูปแบบนะครับทุกส่วนนะครับของร่างกายยกเว้นแขนนะ
คะแนนอยู่ที่ 2-6ครับ ลูกเสิร์ฟของเจ้า
ยกเว้นมือนะครับ
สรศักดิ์เทาศิริครับเสิร์ฟไปครับพายุเปิดหัวเอกเหยียบลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้ชิงเล่นจังหวะ2เลยครับ เอกชันชัยครับไม่รอช้าครับโอ้โหคาดไม่ถึงครับต้องบอกว่าเป็นช็อตที่เข็มขัดสั้นเลยครับนักตะกร้อของทางด้านทีม พรรัตดานี่คาดไม่ถึงครับ คะแนนอยู่ที่7-2ครับ เอาละครับ ลูกนี้เสิร์ฟโอ้ยเสิร์ฟหายครับ
โอ้โห
โอ้โห
เสิร์ฟได้ดีครับตรงนี้อย่างที่แอดมินบาร์บี้บอกนะฮะ
มุมสุดเลยครับเอกชันชัยครับ
ลูกเสิร์ฟของพี่เอกนะครับเป็น signature ของเขาเลยก็ว่าได้นะครับ
โอ้แน่นอนจริงๆครับลูกเสิร์ฟครับ
ถือว่าเสิร์ฟได้ดีนะฮะตรงนี้เสิร์ฟไปเป็นแต้มเลยนะครับ
เสิร์ฟหายเสิร์ฟหายอย่างนี้ครับน่ากลัวทีเดียวครับ
คู่ต่อสู้ไม่สามารถที่จะ เปิดลูกเล่นได้ก็ถือว่าทำได้ดีนะฮะ
แข่งที่ไหนครับเพิ่งมาชมครับคุณไพฑูรย์ปากการะดังแข่งที่
ทำได้ดีครับผม แต่ฝ่ายตรงข้ามก็
บ้านหนองบัวนะครับอำเภอบ้านฝางนะครับ
ถือว่าก็เล่นได้ดีนะฮะ
จังหวัดขอนแก่นครับซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของทางด้าน
มาดูการแก้เกม
พี่โอ๊ตเลวัฒน์ผามชมพูครับ
ดูการแก้เกมแต่ละฝั่งแต่ละทีมนะครับ
อดีตนักกีฬาเซปัคตะกร้อทีมชาติไทยครับชุดแชมป์เอเชียนเกมนะครับที่เมืองโดฮาประเทศกาตาร์นะครับ ก็ยุคนั้นก็มีทางด้านจอห์นโคราชนะ
สามารถรับชมนะครับรับชมได้นะครับที่เพจ
แล้วก็ มีทางด้าน
Facebook Live นะฮะ โดยแอดมินบาร์บี้นะครับวันนี้
ใครนะสมพรใจสิงหนนะยุคนั้นก็มีพี่โจ้สืบศักดิ์มาสืบด้วยนะครับ
มา เป็นแอดมินภาคสนามนะครับให้กับพวกเราได้รับชมกันทั้ง
หลายๆคนเลยครับที่มา ที่มีชื่อเสียงครับในยุคนั้นนะครับในเอเชียนเกมที่เมืองโดฮาครับประเทศกาตาร์นะครับแล้วก็ทางด้าน
ทั่วประเทศเลยก็ว่าได้นะครับผม ขอฝากนะครับสปอนเซอร์หลักของเราด้วยนะครับผมสำหรับร้านข้าวแกงปักใต้ ไม่มีลูกหมีนะครับ
โออีกหนึ่งคู่ได้จบไปแล้วนะครับทางด้านทีม
ติดต่อได้นะครับโทรสั่งจอง โต๊ะได้นะฮะ
พีเอสกดฟู้ดครับจากจังหวัดนครสวรรค์ครับ
สั่งจองอาหารได้นะครับว่า ต้องการแบบไหน
เอาชนะ
นะครับผมขอบคุณความปลุกสุขนะฮะโดยพี่แจ็คกี้นะครับ
คู่ต่อสู้ไปได้นะครับ 2-1 เซตนะ
ขอบคุณบริษัท
ครับเรามาดูครับเกมการแข่งขันครับในเซตที่
ปทูเอนจิเนียริ่ง สนามไก่ชนแก้วสุวรรณนะครับ
2 นะครับมายังเปิดได้ครับลูกนี้แล้วก็เอาได้แต้มคืนมาครับ
บริษัทเอสสปอร์ต จำหน่ายอุปกรณ์กีฬาทุกชนิดนะฮะ
สรศักดิ์เทาสิริครับเจ้ากอล์ฟครับ
คาเฟ่ลาบนะครับผมขายลาบ
พรรัตดาครับ
ลาบก้อยที่อร่อยที่สุดในจังหวัดขอนแก่นเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับคาเฟ่ลาบ
เสกสรร
นำโดยผู้บริหารนุ่น
วันนี้ครับมาคู่กับทางด้านเจ้า
สุปอนะครับผมเสียเอ็มนะฮะ
ต้าแล้วก็
ขอบคุณน้ำแข็งกินบาลีนะครับรับประกันความแข็ง
เจ้า แจ็คนะ
แล้วก็ความเย็น
ธนพลทรัพย์เย็นพิสิทธิ์เทียมบนเสกสรรทับทองครับอยู่ทีมเดียวกันครับสโมสรตำรวจนะครับ
ทุกก้อนนะครับ รับประกันความเย็นแน่นอนนะฮะ
เอาละครับลูกเสิร์ฟลูกนี้ติดเนตครับ
ก้อนหนึ่งนี้อยู่ได้ประมาณไม่ต่ำกว่า
จังหวะการเสิร์ฟของทางด้าน
10 ชั่วโมงนะครับ
เอกชันชัยครับ
พี่วอดบอกว่าถ้าอมไม่เย็นเนี่ยออกมาคืนได้เหรออมน้ำแข็งหรือเปล่าครับ
คุณไพฑูรย์บอกว่ากรุงเทพตกหนักครับตอนนี้
หรืออมอย่างอื่นนะ
ใครกับใครครับ ใครครับจอห์นโคราช
ขอบคุณร้านนุ่นป้อมนะครับผม
อ๋อ เอ้าโอ้แปรกินครับ
โอ้โห
โอ้แปรกินครับลูกนี้ครับ
ลูกนี้ไอคิวล้วนๆนะครับสำหรับพี่เอกนะฮะ
โอ้ทำยังไงครับลูกนี้ครับโอ้โห
ใครจะไปคาดคิดนะครับว่าเขาจะทำลูกนี้นะ
แปรกินเลยครับ
โอ้โห
ไม่อยากจะเชื่อครับไม่อยากจะเชื่อ โอ้โห เอาละครับ
ขอบคุณร้านนุ่นป้อมนะครับผม
ลูกเสิร์ฟของทางด้านโอ้เจ้าแฮกไปเอกเปิดให้กับพายุ
ต่อภาษี ทะเบียนรถ
แต่หยอดติดบล็อกออกไปครับทำอะไรไปดีไปหมดเลยครับหนองโพหมูทาครับ
ต่อภาษีทะเบียนรถยนต์ทุกชนิดนะครับ
กำลังจะผ่านเข้ารอบเป็นที่หนึ่งของสายบีนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์นะฮะ
พายุศักดิ์น้อยแล้วก็เอกชัยภูมิครับ
รถยนต์ รถ6 ล้อรถ10 ล้อรถพ่วงนะครับ
แล้วครับลูกเสิร์ฟของสรศักดิ์เสิร์ฟติดตาข่ายครับ
ทุกชนิดนะฮะรถทุกชนิดนะครับผมติดต่อได้นะครับที่นุ่นป้อมบริการนะครับ
คุณแดงขอนแก่นบอกว่าบ้านผมรู้ครับโอ้โหครับผมครับยินดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ขอบคุณ โรงพยาบาลสัตว์ศูนย์ขอนแก่น นะครับที่ สำหรับใครที่มี
นะครับลูกเสิร์ฟของพายุศักดิ์น้อย
สัตว์เลี้ยง
ลูกนี้เสิร์ฟออกนะครับ
นะสำหรับใครที่มีสัตว์เลี้ยง ที่รักนะครับ ก็ เชิญได้นะครับผมสำหรับ เชิญตรวจสุขภาพนะครับ ไปตรวจสุขภาพได้นะครับสำหรับโรงพยาบาลสัตว์ศูนย์ขอนแก่นนะครับ ขอบคุณเสียโต้งพระเครื่อง
8-5 แต้มครับ
ขอบคุณเสียโต้งพระเครื่องนะครับบริหารงานโดยเสียโต้งนะครับขอบคุณสามี
ลูกเสิร์ฟของทางด้านพายุ ขอไปครับเอกชัดชัยครับเสิร์ฟมาเปิดหัวครับ
สาขาขอนแก่นครับบริการรถขุด
เอาละครับแฮกโชว์ขึ้นมาเจ้าก๊อฟ
รถแมคโครโอ้โหลูกนี้ครับ
ไต่ลุยโดนเกี่ยว
ลุกขึ้นมา
เล่นเองทำไง
เตะลงไปครับโอ้โห
โอ้โห ไม่ข้ามแล้วครับ
เตะลูกนี้โอ้โหต้องอาศัยรถซานี่แล้วนะครับมาขุดขึ้นนะครับ
จังหวะอย่างนี้ครับ
อ๋อซ่อมจำมับเลยลูกนี้ อาจจะเป็นด้วยพระอาทิตย์นะครับส่องตาพอดีนะเมื่อกี้นะครับ
เอาละครับลูกเสิร์ฟของพายุครับเสิร์ฟมายังเปิดได้ครับลูกนี้แฮกชงขึ้นมาและจังหวะนี้เจ้าสลับกันเหยียบล้นเกี่ยวโอ้โห
เอายังอยู่ครับลูกโอ้โห
ยังไงครับ แปรกินอีกแล้วครับ
นี่นะครับ
พายุสั่งน้อยบอกลูกนี้ไม่ได้ตั้งใจแปรกินเลยครับ
ถือว่าทำได้ดีนะครับตรงนี้
ลูกมัน ล้นมาเองครับ
แต่ว่าฝ่ายตรงข้ามทำได้ดีกว่านะ ขอบคุณโชคดีไม้แบบนะครับให้เช่าไม้แบบก่อสร้าง จำหน่ายไม้ยูคานะครับไม้ยูคาสวยๆนะครับ
เอาละครับลูกเสือไปเปิดเข่านะครับ
ตรงทุกลำทุกต้น
ยังได้อยู่ครับลูกนี้ยังไงแต่ยอดหนีบล็อกด้วยครับ
ไม่มีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะฮะ
เอกชันชัยครับได้คะแนนครับ
ไม้ยูคา
โอ้ฟอร์มฮอตจริงๆครับต้องบอกฟอร์มร้อนแรงมากเลยครับ
ของแท้ครับ แข็งทุกต้นนะ
สำหรับเอกชันชัยแล้วก็พายุสั่งน้อยครับเพิ่งได้แชมป์ที่อำเภอกุดชุมนะครับจังหวัดยโสธรมาครับ
ขอบคุณบริษัทสยามแพ็ค คอนสตรักชั่นนะครับผมนำโดย คุณสยามนะครับหรือว่าพี่สยามของเรานี่เองนะฮะ
ในการฉลองศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับอำเภอกุดชุม
ขอบคุณก้อยคาโคง
เอาละครับเสิร์ฟออกไปครับลูกนี้จังหวะเสิร์ฟของทางด้านเจ้ากอล์ฟครับสรศักดิ์เทาศิริ
ร้านก้อยคาโคงครับ รับประกันความนัว รับประกันความขม รับประกันความแซ่บ ใครบอกเคยกินก้อยกาโคง
ลูกเสิร์ฟของทางด้าน
เรียนเชิญได้นะครับผมสำหรับร้านก้อยกาโคงครับขอบคุณนาวีรีสอร์ท
เจ้าแฮกครับ แฮกเสิร์ฟไปเปิดได้ครับ เอกชัยชัยลูกนี้จังหวะเตะหายไปเลยครับ
ขอบคุณนาวีรีสอร์ทครับผมห้องพัก
แล้วก็จบเกมการแข่งขันเลยครับ
รีสอร์ท
2-0 เซตนะครับ
แอร์เย็นๆนะฮะ
ชัยชนะครับตกเป็นของเจ้าหน้าที่หนองโพบูท้านะครับพายุสั่งน้อยครับ
ใครที่
เอกชันชัยครับหรือว่าเอกชัยภูมิครับผ่านเข้าสู่รอบ8 ทีมสุดท้ายครับเป็นทีมแรกเลยนะครับ
มีความรักใหม่ๆนะครับผมมีคู่ใหม่ๆสาวๆนะฮะหนุ่มๆสาวๆนะครับผมเรียนเชิญได้นะสำหรับนาวีรีสอร์ทนะครับ
ผ่านเข้าสู่รอบ น็อกเอาท์ครับ ก็เข้าไปยืนรอนะครับในรอบ ก่อนรองชนะเลิศนะครับหรือว่ารอบ8 ทีมนะครับในรอบ
ขอบคุณ โกโก้โภชนา
ต่อไปครับเป็นที่หนึ่งของสายครับ
ขอบคุณร้านโกโก้โภชนาครับขอบคุณหอพักสุตาวัน
ในสายนี้ครับ ต้องชิงกันเข้ารอบครับระหว่างทีมน้องเมตตากับทีมพรนัดดานะครับ
นำโดยผู้บริหารนะครับสำหรับพี่หมูสามเหลี่ยม
ก็เดี๋ยวผมอนุญาตตัดช็อตไปก่อนนะครับก่อนที่จะมาชมเกมการแข่งขันในคู่ต่อไปที่น่าสนใจครับ
ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณ หมู่บ้านวราวิลเลจ นะใครที่อยากจะได้หมู่บ้านสวยๆนะครับ นอนหลับพักผ่อนเวลาไปทำงานกลับมานะครับถึงบ้านก็นอนหลับพักผ่อนอย่างสบายกายสบายใจนะครับก็ติดต่อได้นะครับสำหรับหมู่บ้านวราวิลเลจนะครับขอบคุณฮอนด้า
ร้อน
นะครับขอบคุณฮอนด้านะครับใครที่สนใจ อยากจะมีรถขับขี่ ปลอดภัยนะครับก็ติดต่อได้ทาง บริษัทฮอนด้าขอนแก่นนะครับผม ผ่านไปครับสนามที่สอง สำหรับน้องบัวหมูทะครับ พรนัดดา แล้วก็สนามที่